เรา
คาลูกคาร้านนี้
ภารกิจนะครับ รถบินเตรียมตั้งลำแล้ว อาจจะมืดนะครับ นี่ไมโครอยู่นี่ เสียตีครับ
แฟนก็แจ้งดีเลย
เนี่ยขึ้น
ตะวันรับขอบฟ้า
ขึ้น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 
อ๋อ
เอ
มันบอกว่าขึ้นขึ้นขึ้นใช่ไหม
อขึ้น
เดี๋ยวบอกมันขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น ขึ้น ขึ้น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 
ตัวพี่เอ๋ว่าไง
ว่าขึ้นครับ
พี่เอ๋ว่าขึ้นเนาะ
แต่ตอน
ครับ
คือส่วนตัวผมนะ
ผมส่วนตัวผมว่าห้าสิบห้าสิบ
ส่วนตัวผมความคิดนะ ดึงน่าจะทิ่มลงนี่
ใช่แต่ไม่ยอมเอาไอ้นั้นมา
อืม ถ้าเอาไม้มารองตรงเนี้ยคืออยู่
ไม้ไม่ยอมเอาไม้มารอง
ไม้มันอยู่ข้างล่างสลิงพาดข้างบนเนาะ
ครับ
อืม
ก็มารอดูกันนะครับผม
รอดู ความคิดผมก็ว่าทิ่มลงนี่แหละ
เกียรตินก็ไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยเห็นรถรถบินแบบนี้
ไม่เคยเห็น นี่เพิ่งเห็นครั้งแรก ต้องรอดูครับ
ก็เป็นรถประยุกต์ครับดัดแปลงจากช่วงล่างรถเกี่ยวข้าวแล้วมา
เราจะยืนตรงนี้ไม่ได้ดิอันตรายดิ
นู่นแล้วเราต้องไปยืนอยู่นู่นแล้ว
ไม่ไม่อันตรายไม่อันตราย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยรถบินไม่อันตราย ไม่มีขาดสลิงไม่มีขาด
จริงป่ะ
จริง
อี
ดึงจนดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีแต่อย่างอื่นขาดตะขอโซ่พวกนี้ขาดแต่สลิงไม่ขาด
บอก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
โอ้ ก็สลิงมันใหญ่
มันมาไหมปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยป่ะ
ครับ ใช่มันโพสดึงอย่างนี้เลย
มันมีเกียร์ทด
ดึงรถเกี่ยวข้าวไม่ถึงห้านาทีนะสองคันนะ
ฮะ
ดึงรถเกี่ยวข้าวไม่ถึงห้านาที โนนอะไร
จมแบบนี้นะ
ใช่จมแบบนี้แหละ ขึ้นเลยปุ๊บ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 เลย
เอายังไม่เกาะนี่ล่ะ
ยัง ยัง
เขาเกี่ยวโซ่ไว้เฉย
ดูแฟด
ครับผมต้องอาศัยแสงแฟลชจาก พี่เอียวนะครับผม
ดูเห็นเสียตินไหม
เห็นเห็น
อืม
ซึ่งมือถือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ
เราไม่
ไม่ไม่ค่อยเพอ perfect เท่าไหร่
เราไม่ต้องเราไม่ต้องเดินไปใกล้ก็ได้ แต่ถ้าเราซูมแรงมันจะแฟลชมันจะหาย
อ๋อ
อืมแต่ถ้าตอนกลางวันอ่ะ
จากแสงไม่พอ
ใช่ เนี่ย
นี่ครับนี่จากกล้องพี่เอียวครับ
แต่ถ้าวงกว้างก็ไม่ได้แฟลชจะปิดทันที
วันนี้สามหนุ่มสามมุมครับ เสียตินอยู่ฝั่งนู้น
โซ่เกาะเรียบร้อยแล้วครับ
ไปแล้ว
น้ำหยดตอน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  ฮะ แก้วเออไปซื้อไว้ใช้ว่ะ
ชัดเจนบอก
เออ เซติน
นะ
น่าซื้อไว้ใช้ดิ
เอา มันเสียบกับแตงโมก็ติดดิ
เท่าเท่าไหร่นี่ป๋า
ฮะ
เสียบกับแตงโมก็ติด
หลอดเท่าไหร่เนี่ย จะของไป
แตงโม
เออ
หลอดเท่าไหร่ป๋า เออ
ไว้เอาจอกคือเออเออเออ
อ้าว
ดูครับ ตัวเดิน
อ๋อล็อกตาเดินไปนี่
แล้วก็วินข้างหลัง ระบบ
หกตัวไปครับไปครับ หกตัว ขอโทษไปกลับหกรอบว่างั้นโอเคโอเค
เจ็บปวดมากเลย
เข้าใจง่ายๆครับ
ทำไมต้องทดหกรอบ
รอบ
ไอ้แรงมัน
แรงมันจะได้เยอะไง
อ๋อ
ทดหกรอบ นะเราจะใช้สลิงเนี่ยใช้ไอ้ลอกตาเดียวเนี่ย ใช้ใช้สลิงหมุน หกรอบเนี่ย
ไปเกาะกับอะไรก่อน
หกรอบทดไปมา
จากรถลากไปก่อนแมคโครไปแมคโครมานี่
เออ
แล้วจากนี่ไปแมคโคร
อ๋อ เออ กลับมาอีก
กลับไปอีกแล้วก็กลับไปอีกพี่
เออกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ
แล้วคันนั้นก็ทำเหมือนกันนี่แหละ
ผมไม่เข้าใจเลยที่ผมโอเนี่ย
อ้าวสอง
สลิงนี้ อันตรายไหม
อันตรายครับน่าจะตั้งกันเฉยๆมันน่าจะ พรุ่งพรุ่งนี้ผมถึงจะวินนะ
ฮะ
ผมวางระบบไว้เฉย
วางระบบไว้
พรุ่งนี้ถึงจะวิน
อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
อ๋อ
ถ้าถ้าทำพรุ่งนี้มันมันจะสาย
ต้องมาเจียนกันต้องมาเจียนกันนะ
ขอวางระบบไว้อย่างนี้
คนกล้วย รถเกี่ยวคือกันน่ะ
โอ้โห
รถเกี่ยวหน่อย
อย่างดีเลยนะเนี่ยสลิงตัวนี้
ยังไม่เคยขาดเลย
ห้าสิบกว่าคันแล้วครับไม่โทรไม่เคยขาดเลย
โอ้ดึงมาห้าสิบกว่าคันแล้ว
เหตุนี้นะกินไปแล้วห้าสิบกว่าคันแต่รถเกี่ยวไม่ต้องถามถึง
กล้วย ข้าว มาติดรถเกี่ยวนี่นับไม่ถ้วน
ไม่ต้องถามถึง
ไมโครเคยบินมาแล้ว ห้าสิบกว่าคัน รถเกี่ยวนี่ไม่ต้องถามถึง ดึงพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าดึงพรุ่งนี้วันนี้เตรียมระบบไว้
เครื่องไม่ติดเครื่องติดก็เบาหน่อยถ้าแรงไม่แรง
พอเครื่องไม่ติดนี่เครื่องไม่ติด สามหมื่นบาท
ฮะ
สามหมื่นบาท
โอ้โห
ค่าดึงคันเนี้ย
เครื่องไม่ติดสามหมื่นบาท
อ่า ถ้าเครื่องติดราคาถูกกว่านี้อีก เพราะมันช่วยตัวเองได้ สรุปแล้วหมดสามหมื่น
อะไรนะอะไรนะ
นะ
หมดสามหมื่น
สามหมื่นบาท
โอ้ค่าค่าวาจ้างสามหมื่นอันนี้ในกรณีที่รถสตาร์ท
ได้ไม่ติด
ช่วยไม่ได้ อ่ารถที่จมช่วยช่วยตัวเองไม่ได้
ถ้าดึงรถเกี่ยวหลักพันนี่เนี่ย
ใช่
แบบนี้ใครจะช่วยเกียร์
ไม่ ก็รถเกี่ยวก็เหมือนกันรถเกี่ยวจะบอกสองหมื่นขึ้นถ้าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จากสายแตกจากอะไรพวกนี้สองหมื่นขึ้น
จัดเลยจัด
คุ้มนะครับทำแบบนี้มาเนี่ย
รวมแล้วดึงพรุ่งนี้เช้า
ดูครับเขาวางระบบ
ลุยเลย ทีมงานกี่คนนี่
ต่อโซ่ครับ
ดูโซ่ครับ
โอ้
ไปไปตัวหนึ่งที่หลังเขาแหลมมาเว้ย
ทีมงานกี่คนพี่
ของผมมาสองครับ
สอง อ๋อ
รับทั่วเลยแถวนี้ แล้วแต่โอกาส
เดี๋ยว
แต่จะว่าง แล้วแต่แล้วแต่คนง้อหาได้
ว่า
ไอ้นี่มาเมื่อไรนี่ มาเมื่อไรนี่
ผมไปส่งลูกน้องมาอยู่นนทราย
โอ้ เอารถอะไรไปส่ง
รถรถกระบะ
อ๋อนึกว่าจะเอาหกล้อไปส่ง แล้วเอาหกล้อมาไม่ใช่ป่ะ
ครับ
ดูตัวอยู่อย่างใหญ่
ครั้งแรกเลยนี่ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ไม่ใช้นะพี่
เครื่องดับแล้วครับ
ไฟฉายไม่มี
อันนั้นละในมือเจ้าเนาะ ต้องไฟนุ่งเนี่ย แนวอื่นน่าบ่ได้ใส่ไฟเนาะ
แมน
อยู่ไหน อยู่รัตนะ
บ้าน
รับรับดึงอย่างนี้อย่างเดียวเลย
ดึงรถหกล้อสิบล้อ
อ๋อ
ตกคลอง
โอ้ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็น
แน่นอน
ผมก็นึกว่ารถตีดิน
ใช้เวลาหน่อย
นี่ดัดแปลงเอาเองทั้งหมด เฉพาะเฉพาะซื้อซิลิงเนี่ยหมดประมาณเท่าไหร่ แสน อยู่ไหมเนี่ย
มันซื้อเรื่อยๆลูกพี่
เยอะ
แพงอยู่หรอกตอบไม่ถูก
ไปเรื่อยๆดูสลิงเขา
ถ้าทำใหม่ก็ไง
อือ หนักนี่นี่
เนี่ยไอ้ซิลิงตัวเนี้ยทน
นี่อะไรอย่างดีเลย
มันดีกว่าตัวนี้
มันที
อืม
โอ้เฉพาะยกสลิงก็เมื่อยแล้ว อือ มันก็สมอยู่หรอก ครับดึงเขาไป พอยกเยอะแยะเลย อยู่นู่นอีก
โอ้ยแล้ว
นี่ต้องใช้หมดเลย
โอ้ยตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
ก็ไม่แน่คอยดูคอยดูเวลาช็อตตอนเช้าคือเราต้องอ่านก่อนว่าจะมาในลักษณะไหน
เบิดเครื่องเลยสองร้อยก้อน เอองัดให้มันแกนมันกินบ่ได้เด้
เพราะว่าตอนนี้มันมืดจะดูอะไรยังไม่ได้
ร้านเดียวนะ
ดีไม่ดีต้องปล่อย
เออ
อืม
บินนี่หมด
ก็อยู่บ่เอว
เพราะว่าถ้าไม่โคร
เฮ้ย ไหนบักเสือเขียวไปใส่
ไม่โครถ้าติดแบบนี้ลักษณะนี้ให้มันได้
มีหลายเกี่ยวดิ
บักเด็กหน่อยบ้านนี้
สิบห้าเส้น ช็อตให้มันได้สิบห้าเส้น
ภูมิใจชิบหายเลย
ต้องสิบห้าเส้น
มีความมีความสุขของมันเลย
ตกสิบห้าเส้นเราไม่ต้องกลัวเลยนั่งกินเบียร์คอย
มันเรียนมาตั้งแต่ดินลมๆเนาะ
ขึ้นเลยนะ
ว่าเอาเงินให้มันอยู่หรอกเดี๋ยวงาน
<laughs> ผมก็บินมาเยอะ ก็ได้สิบห้าเส้น้
โอ
ฮะ
ร้านร้านเราว่าแบบ
โอ้โห
ร้านกระซังมันภูมิใจนะภูมิใจภูมิใจ
บางนี้หน่อยนั่น
เว้ยนะครับบ้าน
ตัวนี้ หมดห้าแสนกว่า
เราจะลูกน้องนะ
แล้วก็ซื้อมาใส่ใหม่อีกหมดเยอะอยู่ตัวนี้หมดเยอะแต่นั้นเนี่ยประกอบเสร็จก็เกือบล้าน
น้องคนเดียวยังไง
ตัวตัวใหญ่
ต้องรอพรุ่งนี้เช้า
เกือบล้านตัวนั้น
โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ตอนแรกผมก็ทำตัวนี้แหละห้าแสนกว่าผมก็รอผมอยู่นะ
ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงรอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ